มิกกี้ นนท์ สามี เจนี่ ตอบชัดแล้วคำถามที่หลายคนสงสัย ออกมาบอกเคล็ดลับเรื่องสุขภาพให้ได้อ่านกันอยู่เสมอสำหรับมิกกี้ นนท์ อันภาสที่มักจะแชร์ประสบการณ์หรือปัญหาต่างๆในแบบฉบับของตัวเองให้ได้เข้าใจกันง่ายมากยิ่งขึ้น ล่าสุดมิกกี้ นนท์ก็ได้โพสต์ถึงเรื่องที่หลายคนมักจะมีความกังวลและตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการดูแลหุ่นไว้ว่าทานอะไรไม่ให้อ้วน ซึ่งมิกกี้ก็ได้ตอบชัดในทันทีคนส่วนมากมัวแต่กังวลว่าต้องทานอะไรไม่ให้อ้วน แต่ลืมคำนึงถึงอีกปัจจัยหนึ่งว่าการจะไม่ให้อ้วนขึ้นต้องขยับร่างกายมากขึ้นด้วย ทานโปรตีนแต่ไม่ออกกำลังกายไม่ได้ช่วยให้ลีน ต้องเล่นเวทแล้วโปรตีนจะช่วยเสริม ไม่ทานแป้งแต่ไม่ขยับร่างกายทำให้ผอม แต่ก็จะย้วยด้วยและโยโย่ เพราะสมการการจะลดไขมัน ลดอาหารบวกขยับร่างกายเท่ากับลดไขมันมีกล้าม ลดอาหารบวกลดอาหารเท่ากับผอมแห้งย้วย ใครไดเอทแล้วไม่ออกกำลังกายบ้างครับ ยกมือได้ไม่ต้องอาย เรามาช่วยกันครับ